เรื่องเล่าเช้านี้นะครับเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีเวลาประเทศไทยคุณเอกราชขอความคืบหน้าด่วนเลยเรื่องเทควันโด
กลับมาอีกรอบนะครับท่านผู้ชมครับเทควันโดเราลงแข่งไปสามคนชนะหมดเลยนะครับชนะนัดแรกทั้งสามคนครับ ประเภทชายรุ่นเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมรอบสามสิบสองคนนะครับพีระเทพศิลาอ่อนชนะหวังกวางช่วยของจีนนะครับสิบสองต่อเจ็ดยกแรกพีระเทพนำขาดเจ็ดต่อหนึ่งนะครับยกสองเสมอสี่สี่ยกสามจีนชนะ สองหนึ่ง รวมแล้วชนะสบายครับสิบสองต่อเจ็ดนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบสิบหกคนไปเจอกับมาเฮอร์อาเมดซาดจากกาตาร์นะครับเดี๋ยวแข่งต่อฮะ ส่วนรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงรอบสิบหกคนเล็กชนาทิพย์ซ้อนขำชนะซาซิราซาพาเบกจากคาซัคสถานสิบเอ็ดต่อสองนะครับยกแรกศูนย์ศูนย์นะครับยกสองเราชนะ แปดหนึ่ง ยกสามเล็กก็ชนะอีกสามต่อหนึ่งนะครับเข้ารอบแปดคนไปเจอกับปาร์คโซนาของเกาหลีใต้นะครับ
ศึกหนักครับศึกหนัก
ด่านนี้แหละ โอ้โหน่าเป็นห่วงนะครับเที่ยงครับเที่ยงตามเวลาไทยนะครับเชียร์น้องเล็กชนาทิพย์ต่อนะครับ
คือบ่ายสองที่นี่
ใช่ฮะ ส่วนรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมหญิงรอบสิบหกคนหยินสริตาผ่องศรีเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมส์กวางโจวเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับเอาชนะอาบิเกลนิโคลชามของฟิลิปปินส์สิบสองต่อศูนย์นะครับขาดลอยครับยกแรกนำ สองศูนย์ ยกสองชนะ สามศูนย์ ยกสามชนะ เจ็ดศูนย์ นะครับอันนี้เข้ารอบแปดคนครับหยิน
ลุ้นกันยาวๆหวังว่าเราจะได้ลุ้นถึงช่วงค่ำก็หมายถึงการลุ้นเหรียญทอง
ใช่ครับ ใช่ครับชนาทิพย์กับกับเกาหลีใต้ครับชนาทิพย์นี่น่าจะเป็นคู่ที่แบบไฮไลท์เลยนะครับถ้าผ่านได้ก็โอ้โหเหรียญทองอยู่ตรงหน้า
สดใสสดใส
นะอ่า